คุณชัยวัฒน์สุริยภักดิ์ อ่านแค่หนังสือก็คิดว่าตัวเองรู้ คิดเองเออเองจินตนาการเองทั้งนั้น เอาความคิดตัวเองทั้งนั้นมาพูดโอ้คุณนี่เก่งไงรู้จักความจริงอาตมาเอาความจริงของตัวเองมาพูดจริงๆไม่ได้เอาความจริงของเถรสมาคมมาพูดเลย หรือแม้แต่ปราชญ์เอกของยุคนี้ก็ไม่ได้เอาความจริงของท่านมาพูดอาตมาเอาความจริงของอาตมามาพูดโอ้เก่งเก่งเก่ง คุณชัยวัฒน์เก่ง อ่าอ่านแค่ตัวหนังสือก็คิดว่าตัวเองรู้ อ่าคิดเออเองเออเองจินตนาการเองทั้งนั้น จริงอาตมาคิดเองเออเองจินตนาการเอง อ่านแค่หนังสือก็คิดว่าตัวเองรู้ ก็จริงอีกอาตมาอ่านหนังสือพระไตรปิฎกนี่ นิดเดียวตัวเดียวสองตัว หรืออ่านไปพารากราฟหนึ่งอ่านไปโอ้โหรู้เองรู้ต้องขึ้นมาเองเลยของเก่ามันขึ้นมาทันทีเลยเพราะว่าอันนี้มันทวน นี่บัญญัติเข้ามา ให้อาตมาโอ้โห รู้เลยรู้เองเลยเข้ามาโอ้โหเอามาพูดอยู่เนี่ยเยอะแยะเลยแล้วเป็นความรู้ที่ถูกต้องของพระพุทธเจ้าด้วยขอยืนยันคุณชัยวัฒน์ จริงๆคุณช่างรู้จังเลย คนที่นั่งฟังก็เชื่อง่ายเกิน แสดงว่าเขาฉลาดเขามีปัญญา คนมีปัญญามาฟังอาตมาก็เลยฟังแล้วโอ้ใช่เชื่อง่าย คนที่ยังโง่อยู่ฟังแล้วฟังอีกฟังแล้วฟังอีกไม่เข้าใจกูไม่เชื่อเขาไม่เข้าใจกูไม่เชื่อฟังไม่เข้าใจกูไม่เชื่อ ก็คุณอยากโง่อยู่ทำไมอ่ะ ก็จริงอ่ะ จริง ฟังดีๆนะคุณชัยวัฒน์ อาตมาไม่ได้ว่าคุณนะอาตมาพูดความจริงของคุณ ไม่ได้ใส่ใครไม่ได้ตีไข่ใส่ไข่ใส่ไข่ขาวไม่ได้พูด อะไรอื่นนอกความจริงเลย นะ คนนั่งฟังก็เชื่อง่ายเกิน แน่นอนเพราะเขามีปัญญาเขาฟังความจริงได้ออกเหมือนคุณนะมันเหมือนเขาฟังเท่าไหร่ก็ยังไม่เข้าใจโอ้น่าสงสาร ถ้านั่งหลับตาผิด พระพุทธเจ้าท่านก็ทำผิด ยืนหอกมาให้อาตมาแล้วนะ ฟังไว้นี่กำลังเดี๋ยวอาตมาจะ ดาบนั่นคืนสนองเดี๋ยวจะ หักหอกไปหาเถอะคุณให้ได้ เดี๋ยวฟังต่อ นะ ถ้านั่งหลับตาผิดพระพุทธเจ้าท่านก็ทำผิด ดิ อ่านแต่หนังสือไม่เคยปฏิบัติ ยังกล้าพูด อ่านหนังสือแล้วบรรลุรู้แจ้งคงสำเร็จกันทุกคนละครับท่านละท่าน แบบนี้แถวบ้านเรียกว่าพวกธรรมแตก ของคุณระวังดีๆนะ อย่าให้ธรรมแตกนะ ระวังเด้อคุณนั่นแหละ นะ อาตมาน่ะแตกฉานมานานแล้วแตกมานานแล้วแตกฉานมานานแล้ว ระวังคุณจะทำแตก อาตมาเนี่ยแตกเหมือนกันแต่แตกฉาน จริงๆนะ เพราะงั้นที่บอกว่าอาตมานะ ทำแล้วผิดไปจากพระพุทธเจ้า เพราะพระพุทธเจ้านั่งหลับตานั่นถูก ก็เพราะนั่งหลับตานั่นแหละ พระพุทธเจ้าถึงได้รู้ชัดรู้จริงว่าอ๋อ เรามานั่งหลับตานี่มันผิดเว้ย ท่านรู้ชัดรู้จริงจึงตรัสรู้ ก็เพราะนั่งหลับตานั่นแหละ ตรัสรู้แล้วก็รู้ว่าอ๋อธรรมะพระพุทธเจ้านี้ ไม่ต้องนั่งหลับตา เพราะฉะนั้นออกมาป่าตั้งแต่ท่านบวชเข้าป่ามามีแต่ผู้นั่งหลับตา คู่บัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติคงมั่น ทำอานาปานสติก็ทำแต่แค่นั่นแหละนั่งเหลือลมหายใจโอ้ยระดินระรวยเข้าออกออกเข้าอยู่ตัวนี้เป็นกาย ตาเป็นกาย หูเป็นกายจมูกเป็นกายลิ้นเป็นกาย ไม่มีเลยไม่รู้จักเลย จะขาดร้อนๆเหลือแต่ใจเหลือแต่ลมหายใจเป็นกาย ละรวยระดินนะ ดีไม่ดีอวิชชา ดับลมข้างนอกเข้าไปอยู่ข้างใน ไม่ให้รับรู้ข้างนอกเลย ไปเลยเดียรถีกินหัวไปเลย ออกนอกรีดนอกทางกันไปหมด พระพุทธเจ้าต้องกอบกู้เพราะว่าศาสนาพุทธมันไม่มีมันเป็นเดียรถีหมดนั่งเต็มป่า ต้องกอบกู้ศาสนาพุทธค่อยๆสอนเพราะมันต้องเริ่มต้น มันยากยากท่าน อาตมาถ้าอาตมาเกิดตอนนั้น ดึงเขาเข้าเมืองดูเขาลืมตาดูก็ออกมาไม่ได้หรอก แต่นี่อาตมาเกิดมาในยุคนี้ซึ่งจริงๆก็ผ่านมาตั้งหลายยุคแล้วที่ออกมาสืบทอดศาสนาพระพุทธเจ้าพระองค์สมณโคดมนี่ก็ตาม เพราะนั้นมาถึงยุคกึ่งพุทธกาลนี้ มันมีพุทธอยู่แล้วมาตั้ง สองพันห้าร้อย กว่าปี ไม่ต้องพูดมาก ถล่ม ขย่ำขยี้ เต็มที่เลย นะอาตมาไม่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 งอไม่รอไม่ไม่ไม่ ลดไม่ไม่ทอมไม่
ไม่ยั้งมือ
ไม่ยั้งมือไม่ยั้งมือเลย นะ และบอกว่าอ่านแต่หนังสือไม่เคยปฏิบัติ ไม่อ่านหนังสืออาตมาก็รู้ของตัวเองแล้ว ก่อนอาตมาจะมา บวชมาพมาแสดงธรรมมาตอนบวชมาจนกระทั่งที่คุณมาได้ยินมาได้เห็นอาตมาตอนบวช ตอนอาตมาเป็นฆราวาสนะอาตมานั่งหลับตามาเท่าไหร่แล้วคุณเอ๋ย จนรู้ถูกว่ามันผิดเพราะอาตมาปฏิบัติธรรมมาก่อน ตั้งแต่เป็นฆราวาสก่อนจะมาบวช อาตมาจึงรู้ตัวว่าผิดมาแล้วไอ้นั่งหลับตาอาตมานั่งหลับตา โอ้โหแม้แต่เป็นฆราวาสก่อนเนี่ยหลงทางไปไสยศาสตร์แปดปีคุณเอ๋ย มาปฏิบัติธรรมอีกสองปี ประมาณนั้น ก็ไม่เอาแล้วเลิกเลย พออีกสองปีนี้มันก็โอ้ยชัดจะไม่เอาแล้ว เลิกก็ถึงตัดขาดจากทางโลกหยุดทิ้ง ตัดขาดเลยไม่ได้เคยงง กรึกว่า ย้อนกลับไปหาทางโลกอีกเลย นะก็มาทำงานทางนี้หมด เพราะงั้นอาตมาดี ที่ว่าได้อ่านธรรมะจากพระไตรปิฎกของพระพุทธเจ้า เพราะอ่านแม้นิดหน่อย นะ แม้อ่านนิดหน่อย ก็กล้าพูดเลย ยิ่งยืนยันให้อาตมา และบอกว่าอาตมาไม่ปฏิบัตินั่นคุณพูดโดยคนไม่รู้จักประวัติของอาตมามาเลยไม่รู้ หลัง ก่อนมาถึงวันนี้ แบ็กกราวด์อาตมา ตั้งแต่ย้อนหลังไป ก่อนจะมาถึงวันนี้ นะคุณชัยวัฒน์เนี่ยไม่รู้จักอาตมาเลยคุณก็พูดไปดื้อๆของคุณ ซึ่งอาตมามาทบทวนธรรมะสองปีของพระพุทธเจ้าอยู่ ก็ฟุดเบื่อหน่ายก็ถึงเลิกทางโลกมาทางนี้เลย ปฏิบัติเลอะเลอะเทอะอยู่หกแปดปีแล้วมาปฏิบัติจริงสองปี นี่ทำงานโทรทัศน์มาแล้วจนกระทั่งสุดท้าย ก็มาปฏิบัติก่อนจะออกจาก โทรทัศน์ทำงานโทรทัศน์อยู่สิบสองปี สองปีสุดท้ายเนี่ยอาตมาเริ่มปฏิบัติธรรมอยู่ รู้กันทั้งหมดแหละอยู่ที่นั่นก็รู้หมดว่าอาตมาปฏิบัติธรรม นะเพื่อนๆอยู่รู้แล้วอาตมาก็เปลี่ยนแปลงความเป็น อย่างที่เคยเป็น คนโลกโลก มาเป็นคนเห็นชัด มีกายสักขีชัดเจนใครก็เห็นใครก็รู้ นะ จนที่สุดก็ตัดขาด เลิกทางโน้นมาทางนี้หมด นะ อ่านหนังสือแล้วบรรลุแจ้งคงสำเร็จกันทุกคนละท่าน ใช่ ถ้าใครอ่านหนังสือแล้วบรรลุแจ้ง ไม่ต้องคงสำเร็จหรอกสำเร็จจริงๆแต่ถ้าอ่านหนังสือแล้วโง่ต่อฟุ้งซ่านต่อเพ้อเจ้อต่อ ก็ไม่สำเร็จนะ แต่อ่านหนังสือแล้วบรรลุแจ้งสำเร็จสิ ฟังให้ดีนะอาตมาพูดความจริงอาศัยพยัญชนะของคุณ ดาบนั้นคืนสนอง ย้อนสอนไปเสียบคุณ เป็นกิริยานะเนี่ยเป็นกิริยาอาการที่อาตมากำลังทำอยู่กับคุณ แบบนี้แถวบ้านท่านเรียกว่าพวกธรรมแตก ใช่พวกคุณต้องเป็นอย่างนั้นแต่อาตมายิ่งอ่านยิ่งแตกฉาน นี่พูดความจริงสู่ฟังอาตมาพูดไม่เคยพูดความไม่จริงอาตมาพูดคำใดเป็นคำจริงทั้งนั้น อาตมาแตกฉานยิ่งอ่านยิ่งโอ้โห จริง อาตมายิ่งอ่านพระไตรปิฎกยิ่งอ่านสักบรรทัดหนึ่ง อ่านหลายบรรทัดอ่านพารากราฟหนึ่งอ่านหน้าหนึ่งอ่าน บทหนึ่งโอ้โห ได้เรื่องมาอธิบายมาอะไรขยายความ ของพระพุทธเจ้ามา ดีสนุก สนุกจริงๆอ่า เพราะงั้นคุณพูดมาก็ถูกทั้งนั้น แต่คุณนึกว่าอาตมาผิดมันเป็นความนึกของคุณมันเป็นความเข้าใจของคุณที่คุณมองอาตมาไปในแง่ว่ามันผิดแต่ที่อาตมาเนี่ยอาตมามีแต่ถูกถูกถูกกับถูกไม่มีผิดเลยแต่คุณมองไม่ออก อ้าวตั้งใจศึกษาเพื่อที่จะได้รู้ความถูก อย่าไปหลงมัวเมาวนเวียนอยู่ในความผิดเลยคุณชัยวัฒน์ นะ ถ้าคุณชัยวัฒน์เนี่ย เปิดจิต ปรโตโคสะ ฟังมาโอ้ คนนี้สัมมาทิฏฐินะโพธิรักษ์เนี่ย ถ้าคุณเปิดจิตปรโตโคสะฟังเสียงอาตมามาแล้วคุณก็เออฟังนะเออคนนี้เนี่ย สัมมาทิฏฐินะ คุณพร้อมเลยทั้งปรโตโคสะสัมมาทิฏฐิได้ทันที แล้วคุณก็จะ โยนิโสมนสิการเป็น ปฏิบัติจิตเป็น นี่คุณยังไม่ได้ปฏิบัติจิตเป็นหรอก แม้หนังสือคุณก็ยัง สลับสับสนคุณยังสมบูรณ์สับสน ไม่ถูกไม่ผิด มันยิ่งก็ถูกผิดนะเพราะถูกผิดในคนที่รู้รู้จักถูกรู้จักผิด แต่คุณอ่านหนังสือคุณอะไรคุณยังไม่ถูกไม่ผิดเลย ยังไม่รู้ไอ้ที่ไม่ถูกไอ้ที่ไม่ผิดที่จริงคุณไปยึดไอ้ความไม่ถูกไม่ผิดมาเป็นถูกหมด นี่การพูดของอาตมาเป็นโวหารนี่ฟังให้ดีๆ อาตมาไม่สงสัยในสภาวะอาตมาใช้พยัญชนะวนสับไปสมา ให้คุณฟัง กลับวนยังไม่เคยไม่พูดอย่างสำนวนคนอื่นพูด พูดอย่างสำนวนอาตมากลับหมุนรอบเชิงซ้อนกลับไปพูดเอาดำมาพูดก่อนขาวเอาขาวมาพูดก่อนดำโลกเขานิยมพูดดำก่อนขาวนะพูดขาวก่อนดำอะไรก็ตามอาตมากลับกับเขากลับจากเขา ใช่ไหมฟังแล้วจะสะดุดจะเห็นอย่างนั้น นะ เพราะงั้นตั้งใจฟังดีๆคุณ ยินดีต้อนรับ เอาลงทะเบียนแฟนคลับกันแล้วกันนะนะเป็นแฟนคลับเอาดมาหน่อย เอฟ ซี เอฟ ซี กันหน่อย นะอาตมาไม่ได้ทำเหมือนกับโทรทัศน์ช่องท็อปนิวส์เขา นะเขามี นะมี ฮะ
เอฟ ซี
ฮะ Top Fan ก็มี Top Fan กัน เอ็น เอฟ ซี ของ ท็อป ท็อปนิวส์ของช่องนั้นเขา อ่าก็มี Top Fan กัน อ้าวก็ว่าไป นะ